ปานในเซนส์ในความรู้สึกของคนทั่วไปอาจจะเป็นก้อนหรือเป็นสีผิวที่ผิดปกติซึ่งเป็นมาตั้งแต่เกิด แนวโน้มว่าถ้าไม่ได้รักษาเนี่ยปานมันจะสีเข้มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วขยายขนาดมากขึ้น ปัจจุบันเนี่ยมันมีเลเซอร์อย่างน้อยสัก 2-3 ชนิดที่ใช้รักษาปานชนิดที่มันไม่ได้เป็นก้อนเนื้อชนิดที่มันมีการเปลี่ยนแปลงของสีของผิวหนังอย่างเดียวเนี่ยซึ่งได้ผลค่อนข้างดีแล้วเราใช้มาเนี่ยผมว่าร่วม 40 ปีแล้วครับ สวัสดีครับผมศาสตราจารย์นายแพทย์วรพงษ์มนัสเกียรตินะครับเป็นหัวหน้าศูนย์เลเซอร์ผิวหนังของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลครับ ถ้าพูดถึงคำว่าปานเนี่ยในคนไทยเนี่ยอาจจะให้คำจำกัดความยากแต่ในฝรั่งเขาเรียกว่า birthmark แปลว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นรอยเป็นตำหนิซึ่งเป็นมาตั้งแต่เกิดซึ่งปกติเนี่ยปานในเซนส์ในความรู้สึกของคนทั่วไปอาจจะเป็นก้อนหรือเป็นสีผิวที่ผิดปกติซึ่งเป็นมาตั้งแต่เกิด ข้อดีข้อเสียของปานแต่ละชนิดเนี่ยมันขึ้นกับชนิดของปานนั้นถ้าปานชนิดที่ไม่มีข้อเสียหรือมีผลกับสุขภาพของร่างกายก็คือปานที่มันมีสีผิดปกติอย่างเดียวไม่มีลักษณะนูนหรือเป็นก้อนที่เราคลำได้ยกตัวอย่างเช่นปานโอตะ ที่เห็นเป็นสีน้ำตาลสีออกเขียวๆหรือออกน้ำเงินซึ่งมักจะเกิดบริเวณใบหน้าซีกหนึ่งหรือบางคนเนี่ยเป็นปานแดงก็ลักษณะเป็นสีแดงแล้วดูเป็นลาบๆไม่ได้เป็นก้อนอันนี้เนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสียทางด้านจิตใจหรือเรื่องความสวยงามมากกว่า แต่มีปานบางชนิดเนี่ยซึ่งเป็นก้อนขึ้นมาหรือบางตำแหน่งของปานเนี่ยมันไปอยู่ใกล้ตาหรือใกล้ปากหรือใกล้ทวารหนักหรือใกล้บริเวณที่ต้องปัสสาวะพวกนี้ถ้าเป็นก้อนเนี่ยมันก็รบกวนเขาเรียกว่าฟังก์ชันหรือรบกวนการใช้ชีวิตของคนไข้นะครับพวกนี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องรีบในการดำเนินการทำให้ปานพวกนั้นมันออกไป หลักการโดยทั่วๆไปนะครับเวลามีคนไข้คนหนึ่งมาพบหมอด้วยเรื่องปานเนี่ยเราก็จะเริ่มต้นในการซักประวัติว่าอันนี้เนี่ยเห็นตั้งแต่เมื่อไหร่เพราะว่าปานบางชนิดเนี่ยไม่ได้เห็นชัดเจนตั้งแต่แรกเกิดมันจะค่อยๆผุดขึ้นมาตั้งแต่สัปดาห์แรกหรือเดือนแรกของชีวิตลักษณะสีของปานบางทีก็บอกชนิดของปานอย่างเช่นถ้าออกเป็นสีน้ำตาลเนี่ยอาจจะเป็นปานที่เกิดจากความผิดปกติของเซลล์สร้างเม็ดสีถ้าเป็นปานสีแดงเนี่ยอาจจะเป็นความผิดปกติของหลอดเลือดหรือเส้นเลือดที่อยู่ข้างใต้พวกนี้เป็นต้น สำหรับวิธีการรักษาปานนะครับถ้าพูดในบริบทของหมอผิวหนังที่ใช้เลเซอร์ผิวหนังเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมีเลเซอร์อย่างน้อยสัก 2-3 ชนิดที่ใช้รักษาปานซึ่งได้ผลค่อนข้างดีแล้วเราใช้มาเนี่ยผมว่าร่วม 40 ปีแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่นมีปานแดงที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Port Wine Stain หรือ Capillary Malformation พวกนี้เนี่ยเราสามารถใช้เลเซอร์ชนิดหนึ่งชื่อว่า Pulse Dye Laser ซึ่งมันส่งพลังงานแสงลงไปที่เส้นเลือดบริเวณที่ทำให้เกิดรอยแดงอันนั้นแล้วทำให้เส้นเลือดมันฝ่อไปพวกนี้เนี่ยถ้าเราเริ่มรักษาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยมันจะมีผลการรักษาค่อนข้างดีถ้ายิงต่อเนื่องกันหลายๆครั้งเนี่ยผลการรักษาอาจจะจางไปได้เกือบ 100% ก็ได้นะครับสำหรับปานแดง ส่วนปานอีกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งเลเซอร์รักษาได้ผลดีคือปานโอตะปัจจุบันนี้เรามีเลเซอร์หลายชนิดอย่างเช่นเลเซอร์กลุ่มที่เรียกว่า Q-switch หรือมีเลเซอร์ระบบใหม่เรียกว่า Picosecond Laser ซึ่งเลเซอร์พวกนี้เนี่ยมันไปทำลายเม็ดสีที่ทำให้เกิดปานโอตะคือถ้าคนไข้รักษาต่อเนื่องเนี่ยผมว่าจางหายได้เกือบ 100% หรือส่วนใหญ่คือ 100% เลยก็ว่าได้นะ โดยปกติแล้วนะครับผลของการรักษาหลายๆอย่างไม่ใช่เฉพาะเลเซอร์นะครับผมว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลักสามอัน อันที่หนึ่งคือแน่นอนความเชี่ยวชาญของคุณหมอที่ทำการรักษาอันที่สองคือเครื่องไม้เครื่องมือหรือยาที่ใช้การทำการรักษาและอันสุดท้ายคือความร่วมมือของผู้ป่วยหรือผู้ปกครองในการดูแลแผลในการปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์และพยาบาลหลังการรักษาจะให้ทำให้ผลการรักษาเนี้ยได้ผลดีที่สุด อย่างที่ผมเรียนให้ทราบไปข้างต้นนะครับว่าปัญหาของปานเนี่ยมันไม่ได้มีแต่สีผิวที่ผิดปกติบางครั้งเนี่ยมันเป็นเนื้องอกของหลอดเลือดหรือทางเดินน้ำเหลืองหรือเป็นเนื้องอกของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันบางส่วนที่ผิวหนังเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการรักษาปานหลายๆชนิดเนี่ยอาจจะไม่ได้รักษาด้วยเลเซอร์อย่างเดียวนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่เราเจอบ่อยมากที่ศิริราชเมื่อประมาณ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพัฒนาศูนย์รักษาปานแต่กำเนิดอันหนึ่งตั้งชื่อว่าคลินิกปานแต่กำเนิดนะครับ โดยเราเชิญอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในหลายๆสาขาที่เกี่ยวข้องกับปานแต่กำเนิดเนี่ยมาร่วมดูแลผู้ป่วยด้วยกันนะครับณที่ศูนย์เลเซอร์ผิวหนังศิริราชนะครับ
สนับสนุนแรงบันดาลใจดีๆ โดย Small ผลิตภัณฑ์จากนวัตกรรมผ้า 5.0 แค่สัมผัสก็ยับยั้งเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อราได้มากกว่า 99% แอดไลน์ @smallthatmatters วันนี้ รับส่วนลดพิเศษทันทีสำหรับพรมยับยั้งเชื้อโรค Small จากปกติ 2,580 บาท เหลือเพียงผืนละ 1,290 บาท สั่งซื้อเลย เพราะโปรโมชั่นนี้สำหรับ 200 ท่านแรกที่ทักเข้ามาเท่านั้นนะครับ
งดูข้างใน กลับตัดสิน